เมืองทองทีวีของเราจะพาคุณผู้ชมมาอัปเดตขุนพลช้างศึกทีมชาติไทย ยู สิบเก้า ปีนะครับที่เดินทางไปชิงแชมป์เอเชียที่เมืองย่างกุ้งประเทศเมียนมาซึ่งก็มีขุนพลกิเลนผยอง เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเราติดไปทั้งหมด สามถึงสี่ คนด้วยกันนะฮะก็มีเจ้าต้า สุพรปีนากาตาโพ เจ้าบีดนะครับสุประวีมีประทังรวมไปถึงเจ้าเต้พิธิพัฒน์สุขจิตธรรมกุลนะครับ และถ้าไม่รวมน้องฟุกนะครับที่เซ็นสัญญากับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดแล้วแต่ว่าก็ยังเล่นให้กับอัสสัมชัญ ยูไนเต็ดอยู่ในขณะนี้ก็เป็นสี่รายด้วยกันนะครับซึ่งขุนพลช้างศึกทีมชาติไทยของเราจะมีโปรแกรมลงสนามนัดแรกในวันที่ เก้า ตุลาคมนี้โดยที่จะพบกับทีมชาติอิหร่านนะครับในช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาซึ่งถ้าเป็นเวลาในเมืองไทยก็ประมาณ สิบเก้านาฬิกาซึ่งโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐกุนซือชาวไทยก็เผยว่าสภาพทีมมีการเปลี่ยนแปลงมาเรื่อยๆนับจากทัวร์นาเมนต์ที่บรูไนแล้วก็เวียดนามชุดนี้ก็ถือว่าดีที่สุดแล้วก็น่าจะลงตัวที่สุดส่วนเกมที่จะพบกับทีมชาติอิหร่านที่มีรูปร่างสูงใหญ่แล้วก็เกม pressing ที่ดีนั้นเราก็จะจัดทัพที่ดีที่สุดลงไปสู้เน้นรัดกุมให้มากที่สุด
นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคืออากาศไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เลวร้ายอย่างที่เราคิดว่าอาจจะหนาวหรือว่าเปลี่ยนอากาศมันเปลี่ยนเยอะก็คล้ายๆบ้านเรานะครับ แต่ก็ดูแล้วว่าเด็กเราก็มีความกระหายอยากเล่นนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกคือเกมแรกเนี่ย มันเป็นเกมที่ที่ ค่อนข้างหนัก แล้วก็หลายคนอาจจะมองว่าเป็นเกมที่ชี้ชะตา แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าอย่าลืมว่าการมีสักหกคะแนน นะหรือว่าหรือว่าห้าคะแนนเนี่ยผมว่าการันตีเข้ารอบได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็คงต้องต้องเล่นด้วยความละเอียดนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคืออย่างที่เรียนมาตั้งแต่แรกว่า ในกลุ่มของเราเนี่ยมันก็ไม่หมูนะครับ เพราะว่าเจ้าภาพก็เจ้าเล่ห์พอสมควร เพราะฉะนั้นการเล่นกับเจ้าภาพ ไม่มีนะครับใครใครก็ไม่อยากเจอเจ้าภาพเท่าไหร่ เพราะฉะนั้น ก็คงต้องต้องเน้นเรื่องอารมณ์เรื่องของ เรื่องของการผ่อนหนักผ่อนเบาในเกม เพราะว่าถ้าถ้ามีเรื่องของอารมณ์มาเกี่ยวข้องเป็นตัวตั้งเนี่ยบางทีเด็กเราอาจจะอาจจะแตกแถวแล้วทำให้เกมมันเสียได้
ส่วนทางด้านทีมชาติอิหร่านนะครับอาลีดูอุสติมาอัสก็เผยว่าเตรียมทีมมาเกือบสองปีไปเก็บตัวที่ยุโรปแล้วก็มีเกมอุ่นเครื่องมาแล้วหลายต่อหลายนัดถึงแม้ว่าจะไม่ดีมากนะแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็เดินทางไปชุบตัวที่กาตาร์แล้วก็มีการอุ่นเครื่องที่ดีเกิดขึ้นที่กาตาร์สภาพทีมตอนนี้ก็ต้องบอกว่าพร้อมมากส่วนการเจอไทยไม่ง่ายแน่ทีมเยาวชนของไทยค่อนข้างดีแต่นัดแรกก็อยากจะเริ่มต้นด้วยชัยชนะนะครับ นี่คือภาพบรรยากาศที่เมืองทองทีวีของเรานำมาฝากก็ต้องขอบคุณภาพข่าวจากสยามสปอร์ตฟุตบอลนะครับสื่อในเครือของบริษัทสยามสปอร์ตมากๆเลยนะครับที่ส่งผู้สื่อข่าวไปตามติดข่าวสารทั้งหมดมาฝากแฟนคลับชาวไทยของเราครับขอบคุณนะครับ